นี่ดอกนี้เอาแม่ยังยังบ่ทันเฒ่าปานใดเด้อฮะ
อืมแข็งอยู่เว้ย
ใช่
นี่
หาอีกบ่บี้หม่องหม่องเฮาหานะมันมักสิออกแถวเบื้องนั้นแล้วก็เฮ็ดเผิ้งออกเซย
ออกได้
ออกแล้ว
คิดถึงเฮ้ยเชียร์คิดเบคิดเบ
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนหลังจากไปสอนวาดนี่เนาะพวกนี้อยากมาอีกมื้อนี้พี่น้องเอ้ยสิมาสอนพากันมาสอนอยู่น้องทางยางมากก็พอดีเห็นเห็ดเผิ้งเนาะดอกหนึ่งบ่ฮู้ว่าสิมีหลายดอกหรือบ่ลองแนมเบิ่งอีกเนาะมันสิมีมันแห้งมันก็ออกบ่บี
ตกเมื่อวาน
นี่หาเบิ่งแถวเบื้องนะบ่มันมักออกคือเฮาหาแต่ละปีฮะมันฝนตกนี่มันออกเลยเนาะแต่ละปีก็เอาอยู่นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเห็ดเผิ้งนะเห็ดเผิ้งหรือว่าเห็ดผึ้งเผิ้งกับผึ้งโอ้ยเขาเจ้าเขี่ยแต่เขาว่าเขาหาแล้วป้าดอกบัวพี่น้องเอ้ยว่าสิเก็บดอกบัวเมื่อพัดก็พูนงามบ่พี่น้องป้าที่โตบัวงามจริงๆไผได้เปิดไผได้เปิดมันเป็นทางอยู่ซั่นเนาะ
เออกวาดแล้วไม่ถอยเถอะ มาเบิ่งแม่นี่
ใช่เออดอกใหญ่อยู่
ดอกหนึ่ง
มันบ่ออกเป็นจุ่มเป็นจุ่มเนาะนี่เฮ็ดดอกนี่พี่น้อง
ว่าให้บักซุกจับมันก็บ่จับหากบ่สูมีไผมักนะเฮ็ดเผิง
กูให้มาก
แต่บ่าวสุกกับเอ้ยวันมัก
ตีไปลงสอนไป
ไป
ป้าที่ชอบบัวเต็มเลยมากมื้อนะยังบ่ทันได้เต็มพี่น้องเอ้ย
เผาละ
มันสอนเบิ่งนี่ให้บ่สุก
บัวเอ้ย
เออไปให้อีแม่
บัดนั้นแห่งสิเต็มนี่มาสอนหม้องนี้ก่อนนี่ข้างๆนี่ไปนี่แล้วก็ไปเบื้องนั้นเด้อ
เฮ้ยมึงสิสอนบ่ไป
พายเอาตีบักสุบักสุกเป็นผู้ถือกระตาก็พายเอาสิเป็นหยัง
อืม ถือกระตาถือกล่องป้าพี่ดอกดอกบัวงามมันดิป้าดอกบัวงามมันดิเว้ย
เอามันติดขาอยู่บ่
ปีนี้ดอกบัวเต็มเออสอนมันตั้งขางอย่าให้มันถือดินแล้วเด้อ
ยังก็สุก
สอนไปทั้งแถวเบื้องนี้แถวข้างนี่ ยับเข้าไปแคมดอกบัวอีกแน่โด เออ
ก็นึกว่าให้ยับไปฝุ่นเฮ้ยคือก็ได้
เออกันยับมองมันสิสอนได้ พี่น้องใครอยากพัดสายบัวมาเอาเด้อนี่ บัวเกิดเองตามธรรมศาสตร์นี่ ปีนี้เนาะมันเกิดขึ้นเองมัน จักมาจะใส่เสือมันนะ บาดสิเกิดก็เกิดเอง ปีน่ะมันก็เกิดแต่ก็น้ำท่วมแล้วก็ตายไปเนาะ ว้าหอมดอกบัวเด้พี่น้องเอ้ย
เบื้องเบื้องข้อการมันมีอยู่
มีเบิดเต็มเบิดแถวเบื้องนะแห่งหลาย มันข้อการนี่จักมีจักบ่ได้ล่ะ มันยาวยาวมาเลยแพร่ไว้อันนี้ปันไวรัสโคโรนา ก็มาแพร่ไว้ มีบ่ ถือว่าล่ะ ก็ถืออยู่เนาะ เดี๋ยว สอนเบื้องนะแห่งถือ
นี่มันหนักนี่เท่าเนาะเดี๋ยวกันเนาะ
เอ๊ะเท่ากันเลยอ๋อโอเค
เอาสิเอาจังซี่หักใบไม้ใส่เด้อ บ่ให้มันอันอือ
ห้องบ่ ห้องหรือโปกหนามัน
ปกหน้ามันบ่ให้มัน ถึกแดด
ดอกบัวลายดี
เอาเลยบ่
จุ
ต้องสอนแค่มกกบัวอีกเนี่ย
เอาพังมันอันนี้
มาสอนยามเพศมันตรงนี้
อันนี้ใส่
ไป
หักให้บ่สุกก่อน
หันปลาตัวนะกระเดิดตัว
คือเบื้องน้ำบ่อยากมีกันไหน
พูดไปสอนเบื้องนะพู
ไปแจกไปเด้อ
ความบัวมันบ่ทันได้อันนี้ เออสอนไปนำเด้อก็ได้มันก็ถือคือกัน ปลาที่เท่าบัว พูนเบื้องนะผมมันบ่มี
เนาะ ตะกี้น่ะอยากให้บัวหลายๆจังซี่แหละ มันมันบัวเบื่อ
ปีนี้บัวมันมาเกิดเต็มเลยพี่น้องหอยหอยอันน่ะหอยปังมีบ่เด้เนาะ
อะไรตะกี้แค่มาจะให้ฟัง
ตะกี้มาหาหอยปังแล้วพ่อแม่พี่น้องอยู่ในนี้เนาะ หอยปังมันก็สิพุขึ้นเพราะว่าหอยมันจับตามกล่องใบอันนี้ ปีงก็สิได้บ่จัก เต็มอยู่เนาะ มันแผ่ไป โอ้ดอกใหญ่อันนี้เออ
ยังกันหายังก็
เอ๊บัวโล
เลย อยากได้ดอก
ไอ้ไผอยากได้ดอกเออโฮแม่น
ไอ้แยม
ไม่ได้
ไอ้แยมข้อยอยากได้ดอกบัว เออเดี๋ยวสอนไปแบบนั้นเลย
นี่นี่
นี่ ไปพัดสายบัวนี่โอ้
ดอกบัวนี่พ่อกัน
จะข้าจะกินบ่ได้ซ้ำนี่ซ้ำเนาะมันเป็นจุ่มเป็นจุ่ม
ข้าวตะกี้มันอยู่แต่ตามพังอยู่แต่ตามป่า
คือจะบอกเลยว่า
เออสอนไปเลย
แผล
ว่างขี้เหงื่อเนี่ยเด้อ
จะเสียระหว่างจังไดหมด
เอา
นั่นเถาะเฮ้ย
กุ้งถือร้านนี้เนี่ยเบิ่ง
อ่ะ อู้
ตอนนี้สอนว่าเป็นอันนี้เฮ้ย
บ่เป็นอิหยังเลย
มาเป็นบ่อนมันต้องสอนมาจังซี่แล้วก็สอนไปจังซั่นแล้วก็สอนมาจังซี่
ไปสอนภาคกลางก็ได้เลย
ต้องมายามแลงมันจังสิถึก
ยามแลงคันบ่มีเวียกก็มาเลยเนาะ แต่ชวนในบ้านคันเนี้ย มาค่ะ
ยามเพศมันเข้ามันแดดมันอันนี้
<laughs> อิหยังเด้อ
เอา
ไม่
ใส่เองมันเด้อ
เออสิใส่ดอก เอาออกที่ได้ใบไม้
เอาไปใส่รถนะ เออเดี๋ยวมันก็ลงเองมัน
มันซ่อนแต่ดอกบัวพี่น้องเลย มาบัดนี้สิถืออยู่บ่บ่ค่อยถือปานใดเนาะพี่น้อง จะมาสอนมาหารถือถือถือเป็นยามบ่ได้จังได๋ สิพากันไปขึ้นไปสอนอยู่น้องได้บัดนี้ คันมันบ่ถือถือบ่ เอองามเป็นงามเห็นบ่
แต่ปลาหน้าเนาะ
ใส่ อืม
กันมั้ง
งามงามงามสอนไปสุดเลย พอสอนอยู่คันมันงามจะสิให้มันได้เบิดเด้อเด้อ มันเลือกออกค่ะ
มันมันโมเมนปลาซิวเนาะ
อืม
ปลาหน้าเนาะ ลายดี
อืม
ก็นั่งนอนว่าซั่นซะเนาะ
อืม ตะกี้บ่ได้มีได้ปลานางหนอง
มีคือกัน
นี่บ่ อ้าวหนูเสียง
ป้า
งามมาดีกุ้งก็มีเอ้า
ทั้งกุ้งทั้งปลาหน้า
เอาเอา
ตอนไปแจ้น่ะบ่บีบไปนี่เขาตำผังเห็นบ่ ของโฮมตำผังมันสิถืออยู่บ่
ย่างไว้เติบแล้วเนาะข้อยว่าเนาะ
ส่ำนี้แล้ว
เอา
มากูสิถืออันนี้ สีดใส่ใบมันโดดก็ได้ เอา
ไป
ผมใช้ซุป
นี่เห็นได้บ่บีเขาว่านี่เขามองห่มลองเขามองห่มมันจะเป็นจั่งใด ถ้ามีเฟียกเข้าเลย สอนต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เปิดไปของผมบ่สุ
เออมองห่มลองเบิ่ง ลืมบอกเนาะพี่น้องเฮาสอนอยู่นี่กัน สอนอยู่น้องว่างกอกเด้อพ่อแม่พี่น้อง น้องว่างกอก บ่แม่นน้องบางกอกเด้อพี่น้อง <laughs> เพิ่นถามมาเป็นหยังจะใส่ชื่อว่าน้องบางกอกบ่แม่นว่างกอกพี่น้องเอ๊ะ โอ้น้ำน้ำน้ำ ไปจ้ะ เปิดไป
มองนี้น้ำเย็นนี่ค่ะไม่หรอก
น้ำเย็นให้มันหลายผู้สู้เขาไปฟังอีก ก็ยอดระวังแหน่นะเด้อ
โอ้เพียเพียเพีย โอ้เพียโอ้โห
ย่อขึ้นเด้อเจ้าย่อเด้อ
เปียกก็จะใส่มันตามแค่
มีเพียก่อน
โอ้
บ่ถึงคนไหน
ไก่ได้เนาะ
มันพาน้องมาคุกไหนตะกูเขาแค่อำ
ใส่
ที่แค่มันบ่ถือที่
ถือกว่า
โอ้
แค่
มึงนี่สิ โอ้
เออ
โอ้
สวยอยู่เนาะ
วันนั้นสั่งกูแต่เขาแค่
งาม
บาทหนึ่งปะ
ลองเบิ้งยังวะ
เอาอีกวันหนึ่งน้องไอ้บ้าน น้องสุก
เดี๋ยวเจอแล้ว
นี่พักอันนั้นไปกินกับแกงหน่อไม้
อึดบ่แก่เป็นแก่
ผักขี้งูเห่านี่
หืม
แล้วจุ่มน้ำ
แต่น้ำจุ่มหนักนะ
ไปจุ่มมันไหนบ่เป้ย
จุ่มมันเน่า
จุ่มได้ก็บดีเนาะ เที่ยวจุ่มเที่ยวยังนะ
มันเน่า มันบ่เสด็จนะ อืมม่วนในสวนแนวนี้เนาะ มันหอม
ป้าที่ต้องเป็นโจมเนาะโจมไปสวยงามๆ
เดี๋ยววันเจอกระตา
ไปสอนอยู่ไสก็ได้
เออเนาะ
โอ้
เอาทุกอย่างไปเบื้องนั้นที่มันขาดเนี่ย
อืม
อยากใส่ถุงไปจ้ะ
ทิมแล้วนะเห็ดนะ ทิมแล้วนะสองดอกนะ
มา เอาใส่
เออใส่
มันเถา
ถุงเก่าไว้บ้านบ่มีบ่ซื้อ
ถุงเออบ่สิใส่ถุง
ถ้าเขาอยากได้ถุงยางเฮ้ยจ้ะ
สอนต่อไปก่อนพี่น้อง <laughs> ไปไหนละป้าละปะ
เพราะว่ามันหาได้กับบ้านบ่
ถือกวะ
มันแค่หึงเนาะ
บ่ถือกบ่ถือกบานนี่พี่น้องเอ้ย
มันแค่หึงมันก้อนน้อยหนึ่งมันได้ขาด
หน่อไม้หลายหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฮอดยามหน่อไม้หลายเลย แม่นบ่ฮอดยามหน่อไม้หลายแถวนี้เขาบ่หาเนาะ เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ เบิ่งติผู้หน่อไม้เด้อสิให้เบิ่งเด้อความมาหลายส่ำใด เห็นบ่หน่อน่ะสองหน่อตะปุตะปุขึ้นมา เห็นเด้อเห็นเด้อหน่อไม้ฮะ หลายหลาย ไป พาพี่น้องมาสอนอยู่น้องในคูก่อน บ่แม่นชื่อน้องนะพี่น้อง <laughs> น้องของนายคู่ก่อนบ้านคำบอน ที่เขาเคยไปแจกขนมหั่นแหละ <laughs> คู่ก่อนผู้นั้น เป็นตาได้อยู่บ่น้องนี่ คือสิได้อยู่มันอันนี้ มุ้งก็สอนเทื่อเดียวขาดแต่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นหูจงปง สอนบาทเดียวแล้วนะสอนกลางเลย คอยย่างนะเด้อ สอนไว้ลาย เฮ็ดตรงๆนะบ๊อบ คัดมันน่ะ เออ เอาไม้ออกน้ำ เออ โอ้ที่สุดถือกลายเลยแนวนี้
นี่เขาใส่นะ
บ่ฮดก็ได้นะสู้เลย สอนไปเลยเลย อู้กระปูกระปู
ขึ้นมาเออบ้าน
อือ ถือบ่มีหวกอยู่บ่ อยากกินหวก
รับกันนะ
มีแต่ปลาอีกแล้ว ปลาที่โตมีแต่ปลาพี่น้องเอ้ย ปลาลายอันดี
ตัวนี้มันเป็นปลาที่
ไป
เห็นบ่
เอาเลยเดี๋ยวบ๊อบ
หยุดก่อน
ไอ้เพชรจะสินะบ๊อบปวดไปจะสิฮะดึงแล้วก็ดึงแย่งฮะ มันก็สิไปแต่อันนี้ปลาเออหันเฮ็ดจะสั่น อืม ไปแต่บ๊อบบี้ยังบ่เฮ็ดตอนได้ได้อะ ได้ได้ซ้ำฮะ ไป พาไปน้องอื่น พาไปแล้วก็ฟ้าวเมื่อเพราะว่าย้านมันเน่าฮะมันจะเป็นปลาบ่งามเอ้า เอาใส่ ไว้น่าจังเบิ่งทีเดียวนะพี่น้อง
แม่แม่มันถือเอาเลย
ไป นี่แหละจะสั่นมันหลาย ไป ขอบใจเด้อในคู่ก่อนเด้อ
เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์นี่
โอ้สู้ๆเอามันบ่ได้ดอกไปไป
วันเอ้ย
โอ้
ไปไปไป
โหโหโห ปลาหลายเลย ปลาอันนั้นนะบางอย่าง
ปากปากไปยังเนาะ
อืม ไปพี่น้องไปน้องตัวนั้นเนาะน้องหมองฮะ นี่ว่าพี่เขาหมองดอนนี่ก็มี หมองสอนเออมีหมองสอนลายอยู่ เออมึงย่างเข้าไปดูนะ พาไป จะเหยียบเขาเป็นเด้อพวกเจ้า ย่างไปตามเสาะเขาเนาะพ่อพี่น้อง
เขาเขาที่หนาเขาที่ได้มาบาทเขา
นี่แหละสอนหมองนี้แหละ เอาอันนั้นออก ใบไม้ออก
เออไม่เอา
โอ้เสียงนกกดมันตีกันเหมือนกัน มีกายว่ามีนี่ฮะ หากคือสิได้กระปูหลาย สอนเอาโดดกระปูแห้งแสบจะไปทอดกิน ประเภทอยู่เฮือนยังอยู่ตัวบ๊อบบี้
แล้วมันไปใส่
อะไร อีนี่ ไปสอนไปเลยเดี๋ยวมันมีงานใหม่อันนี้ดอกตัวนี้ หากขี้เหงื่อสิร้ายแล้ว สอนขึ้นไปเลยเด้อเอามันกลัวมาเบิดเบิดเลย
มามา
ย่อๆได้อยู่บ่ <laughs> เป็นจั่งใด
นับมาเอา
เออก็มีอยู่ แต่ว่า หาใบไม้หลายกว่าปลา เป็นปลาตัวใหญ่เนาะ
ตัวน้อยมันบืนมาบ่ได้เฮ็ดได้ไงคะ นี่กระปูใช่ละ
เออมีแต่ใบไม้
อืม กระปูแล้วมันมาอยู่ในใบไม้
ปานน่ะร้อยเอาภาษาเนาะไอ้บ้านเนาะ
โอ้หอยจูบเฮ้ย ไม่บอกใหญ่มันหนึ่งเนาะ
อืม
โอ้ไปหา
ไปพี่น้องไปน้องต่อไปโอ้หญ้าหนวดปลาดุกพี่น้องเอ้ย หม่องป่าดอนจะเห็นมักมีหญ้าหนวดปลาดุก คิดฮอดยามน้ำท่วมเนาะหญ้าหนวดปลาดุกนี่ สิใส่หม้อคัก งามโอ้เขาเขาเจ้าหากับบ้าน พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ เห็นแต่เม็ดเขา บ่ทันได้เกิด เด้น้องต่อไปครับที่ทางหน้า มีแต่น้องเขาเจ้าแล้วเนาะพี่น้องแถวนี้ฮะ แต่ว่าคันเฮามาสอนก็สอนได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เขาบ่หาย โอ้น้องนี่น้ำหลายหลายกูย้านบ่ได้อยู่
ตัว แถวน้องตัวน้องสอดเมื่อวาน น้องมันหลายอยู่เนาะ
น้องนี่ปลาหยิบๆอยู่ได้ เป็นตายอยู่บ่ ระวังน้ำเด้อ น้ำไหล ทันอยู่ดอก พอแล้วเนาะสา มันโอนไปน้ำหนักเบิดแหละ
อะไรพ่อโต
มาแล้ว มันโอนไปน้ำหนักที่สุกวดไปพู
บ่แม่นดอกเนาะไอ้บ้าน
มันก็โอนไปทางหน้าพู
มันมีแต่ปลาซิวน้องตัวนี้
ตามมันบ่ เฮากวาดบ่เฮาบ่ทันมัน
สอนไว้หลายสูสูยังบ่เชื่อ
เออเฮาบ่ทันมัน
ให้สูลองสอนช้าๆไหม สูโอนไปมันก็หน้ามันก็อยู่ไปปู
กูจักอยู่ดอกสู
มาทางนี้น่าจะพังอยู่ปะ
ไปไปสอนน้องอื่นมันเบิดแล้ว
น้องอื่นเบิดน้องน่ะเฮาต้องดงน้องตัวน่ะคันจังสิได้ค่ะ
น้องไผ่ เออ
น้องทางมองเฮารักษาปลาก่อน
ห้องไหนอีก
ต้องซารักษาปลาโดดก่อน มันสิกลายซื่อๆ
โอ้น้องอะนะฮะน้อง เกาะการฮะ
เออเขาเอิ้นก็การมาบ่
น้องมังโดนอีโดไป
แหน่เดี๋ยววันนึงว่าโอ้ยถือ มังโดนกะฮะ
ไปพี่น้องไปพากันไปหาอยู่คนอีกต่อ ตานี้บ่ได้
ต้องใช้เขาเอาครับแล้วเนาะว่ามันสูง
แน่นอนนางดินจุกุจุกุอยู่ค่ะ
นั่นแหละจะกูเห็นแล้วมันบ่มีหยังซับนี่แหละ
ไปไปย่าง
โอ้ยเสียดายหน่อไม้เนาะไปดิ
หน่อไม้ใหญ่ หลายอีดีอลอ ตอนบ่มาหาหั่น โอ้มันเป็นจุปุจุปุอยู่เนาะบ่บิเนาะจะมันเหี่ยวเนาะ
อู้เบื้องนี่ป้า หน่อไม้ หักหัว อู้หน่อล่างดินนะคะเบื้องโซ่นี่
นอนนั่งดินแต่ว่าจุกุอยู่ค่ะ
อันนี้เด้อยู่ลุ่มอะไรเลยบ้านน่ะมองมีมีไม้นี่หน่อล่างดินนะคะ
เหรอ
เออเสื้อ
ตอนหน้าแห่งสิได้บ่บิเอ้ย ก็แถวนี้ไผก็บ่มาหา
มันโน่นนะแม่นป้า
ก็มองอันนี้
เออหันดิ
ครับ
มองโน่นให้บ่อะไรกุ๊กกอมันฮะยังสุก
เออ
เข้าไปข้างในมองแห่งสิได้เนาะบ่บิเนาะ
อืมป้าหน่อไม้อือ
อืมอันนี้นี่
ไม่ทราบเลย
โอ้เบื้องนะแห่งยาว
ป้าเดี๋ยวบ้าน
โอ้
จะมาหาเด้อติสู่ มาเป็นกระสอบเป็นเมื่อนะ
คือว่าแบบว่า
ซับเอาซับเอาโลด
มันแบบวะ
เลยซุกเอาซาเด็กมามาให้ได้สิเสีย
เออซาเด้งมา
เออ
มาได้บ่ว่าซาเด้งเนาะ
ได้อยู่ดอกสุก
ได้ดอกซุกซุกหมองป่ง
ไปติ
เดี๋ยวมา
ไปติ
สิเอามาใส่หน่อไม้ไปให้พวก
แรงบ่
อู้เนี่ยว่า
เออ
ป้า
เอาจนมันเต็มหมดนะไปแจก
ไปแจกพวกอยู่นอกเนาะ
แจกไปอีกสู
เออ แจกคนอยู่บ้าน
อยู่ปากเซ่เองเนาะเอาหน่อไม้มาแจกเขาเอาละค่ะ
โอ้ก็เอามากินเองนี่แหละสู
เอาไปขายต้มเอาไปขาย
ขั้นตกหนูว่าไม่คนซื้อ
ต้มกองใหญ่ๆนี่
ขั้นไหนซื้อเขาสิเอา
อุ้ยใจมันไม่คนซื้อ
ไปไปไป
ไหนมาขาย
ไปไปไปสอนนี่สู
ตายแต่ตายอะไรนั่น
บ๊อบมึงบ่เชื่อบ่ มาเป็นยังกูสิต้มกูสิเป็นคนต้มอู้
ป้าสุกเมืองไหนมันเกิดในคันคู่นี่
บ่แม่นปลาหน่อไม้อีโด
ป้าทำไม
ว้าวบ๊อบนอนนั่งดินได้นี่
ป้ามึงในสุกนี่อันน่ะ อันนี้สุกปลายมันเหรอดิตัวไหนอยู่ไหนเหรอป้า
เออ
อยู่ในอยู่นอกนี่จุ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 อยู่นี่
ป้า
มาหามาต้มสูหมดแล้วไป
ป้า
มาแดงมาดีเด้อ
พระ ขี่ซาเด็กมาเป็นยัง
มาดีเด้อล่ะ
อืม
ป้าต่างกูเพราะเดี๋ยวบ้าบนักเนาะไปบ้านเนาะ
ขี่ซาเล้งมาไป
ขี่ซาเล้งเขาก็สุกเอาหมองหันหาหมองได้มันอันนี้ค่ะ
เออ
เนาะ
มันบ่เมื่อยถือเนาะ
เออมันบ่เมื่อยถือข้าวสิย่างค่ะมันเมื่อยถือ
ห้อยโขงคือบ่เอาบัดห้อยโขงบัดบ่เอา
แม่นบ่ เออกูไปจากแล้วค่ะ
อืม
เออค่อยโค้งได้แค่นี้เนาะ
ไปสอนสอนซุปไปสอนอยู่กลางพุ่นเด้อมันจะสิบ่มีขี้ฝุ่น
เออเอาเลยวะ
เอาสื่อเดิน
เซอรี่
นี่หอยโข่ง
ใช้ห้อยโขง
เออ โอ้ย
เอาเด้อเด้อขอจะโอ๊ยขอถือจะได้
เข้ากลางเลยเด้อ
เอาไปขวดสิถ่ายให้
โอเค
มา เอาไปบ้านเนาะ นี่จะได้มั้งจะได้นู้นลงนะ
<laughs> เขาเขาเขาเฮ็ดแต่ว่ามันจังสิได้หนูจังสิวะ
เขาก็ต้องหาหูวันนี้ได้ชู
ถ้ามันเอาดินไป
งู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 
มึงไม่บอกอันนี้
มีงูอันนี้เฉยๆหรอ
จังไหน มันบ่ได้มีกูอยู่ต่อแล้ว
เป้าใหม่แน่ซื้อ
มีมีอันนี้มีอันนี้สูสู
หนูใหญ่บ่ได้
เออหนูใหญ่หนูใหญ่เอามาเอามาไหมกูที่เดียวเอาขั้นอันนี้เห็นน้อยนะมึงหาขั้นอันไหนไม่กู
เดี๋ยวสร้างมันก็ไปทางไม่ต่อยุจะพาคนติ
ขั้นมา
เอาใหม่ตู้ใหม่นะซุกแย่งสิคะ ตายบ่
สูสู มันยังไฟให้กูโอ้มันมาตายมันมาตายสู นี่นี่นี่
เฮ็ดจะได้เฮ้ย
เอาอันนี้มึงงมเอา
งม
เดี๋ยวเดี๋ยวฟ้า
เดี๋ยวพามันมีหูบ่สุกวงก่อน
งงขาด
เฮ้ยล่ะ
มันสิออกมาได้จังไหน
เอออันนี้มุ่งมาเขากระโต้งเอานี่ ตัวบักใหญ่ๆมันหนูนี่
ไทยอย่าบ้านมาไทยเราออนแอออนเออมามา
นี่นะ คือมันอยู่ไสหรอบ่บีเอ้ย
บ่ มันมีร้อยหูแต่ว่าเว็บซูมันบ่ได้กินนะ
เดี๋ยวเด้อ
ใส่
มันอยู่ไสล่ะ
มันสิออกข้างนี้ออกข้างนี้แล้วก็
เออ
จากนี่นี่
ไส
นี่ก็มีหูเลยนะทางนี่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 
ไส
นี่ อันแหละ
เออมันเป็นตัวยังไงเด้อคุณยายมันไหม
หาหักใหม่มา
กวนไปอยู่มันเหมือนแต่เมียมันนี่
หักใหม่ก็แก่ผู้ชุก
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวข่าวเด้อกูเห็นโตมันก็ตี้โตมันไปใส่ละ
มันหมุนออกมาทางนี้ซะแล้วเด้อ
เป็นสิจมมันไปใส่
อย่าสิโจกเด้อมีงูเด้อเด้อ
เอ้า โตมันไปใส่ละ
มันก็หมุนไปตามโกนแต่ว่า
แม่งว่าไงกู
มันหมุนอยู่ดีนะกูว่า
มันขึ้นเพิ่มมันก็จ้า
หาไฟมันนี่
ตัวใหญ่ใช่ปะวะ
ตัวใหญ่ เมียมันแดดมันนี่กูก็เมาแต่
ว่าแล้วว่าตัวใหญ่อยู่ดอกกูยันไปจ้ะ
แย่ห้าวมาเงาๆพุ่นแย่เขาสามเบิ่งก็บ่ได้ ไม่แก้หำบ๊อบ
ถ่ายวิดีโอที่เขาไปมันจากสิวมันอยู่ซอยใด เนี่ยไว้
ถิ่มโทรศัพท์ลงไปเนาะ <laughs> เสียบมือถือ
เว้ย บ่ได้กินดอกเนี่ยเอาหนูบ่เป็น แม่นบ่มีหูนะหม่องนี้กูว่ามันมาแบบนี้ มีหูบ่ดอกหม่องนี้ เบิ่งฮะ
หาหักมาเงาๆนะ
เด้มัน
มึงไปเอาใหม่เงาๆบ๊อบ
เนี่ยไปเบิ่งไงเบิ่งค่ะ
บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น
มันหมุนอยู่ในหันนั่นแหละ
มีแต่สิหลายพวกนี้สะสะเสยๆอยู่
อ้าวพิษยังเลยเดี๋ยวมามันแดดนี้ยังไงเนาะเอ้ยวะมันก็อยู่ในหัน
เออ <laughs> มันอยู่ในหัน
ยังสู
หืม
กูทางมันบ่ได้ มันไปแล้วบ่บีเอ้ย ไปให้มันหลอดซะ หลอดซะ เขาก็จงหลังจงฟันแต่ว่าเนาะ เห็นมันก็อยากขามัน
เอาแนวมันเป็นธรรมชาติที่มันเฮ็ดให้มันเกิดมาเพื่อให้คนกินเนาะ
ขายยังเอามันไปมกไปกิน
อืม
โด
ไป
เอามันไปกินเฮาแม่จิว่าดังแก่มันพี่บ้า
<laughs>
ไหนมันก็เอาไปมกเลย
มาบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิได้
ไป
หนูตกใจมา
มาโทษหมู่อีกแล้ว
บ่ถือพอโตซ้ำ
แม่งก่อสร้าง
โอ้ย
แล้วก็แหละ
ไปเก็บผักเกษตรปะ
ไป
เก็บผักเกษตรมาเดี๋ยวไปเก็บ
สวย
มันเมื่อ
เก็บผักเกษตรไปกินกระตำ
ก็ได้ พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง
เออขอจะไปเฮ็ดผักเกษตรตำกระปุ่น
เออไป
เออไป
หากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวสุขในเด้อพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเฮาสิมา
เอ้ ย
บ๊ายบาย
เฮาสิมาเอาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเฮาสิขี่รถมาเอาหน่อไม้แล้วก็
คลิปหน้าเขาสิมาเอาหน่อย
เดี๋ยวเอารถไถมาใส่ทำไมวะ
<laughs>
ไป
ซาเล้งซาเล้ง
เอากระตาใส่หน่อไม้เดี๋ยวจะเอารถไถ
เอาซาเล้งกันแล้วบ่บี
ฮะ
ไป
ซาเล้งมา